อู้ อยากแซ่บสมใจเลย กินตำแตงมื้อนี้ แซ่บ มีขนมจีนพร้อม แกงหมากพร้อม
อิหยังนี่เอื้อย หนาว อันนี้หยัง อันนี้ดำๆ
มะขามเปียกบ่เห็นบ่นี่
โอ้ย หนูก็ว่า นี่ใส่อิหยัง เทิงบักขามเปียก เทิงบักนาว
กินไปโลดเป็นหยัง มันก็แซ่บอยู่ พี่กินจั่งซี้ พี่ก็เลยตำจั่งซี้
อันนี้เหมามาร้านหนึ่งเลยวันนี้ มะเขือเทศ
มันสิถามอิหยังลำนี้ลำไรแท้
บ่ดอก มะเขือเทศนี่ ไปว่านี่เหมาร้านมาได้นี่ นี่
ก็ใส่ส่ำมี ใส่แค่ที่เห็นนี่ล่ะ กินไปโลด
กระถินนี่มันยอดกระถินบ่นี่
โอ้ย จะแม่นเนาะ งึดหลาย
หมากมันบ่มีบ่เอื้อย หมากอ่อน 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 บ่หมากอ่อนมากิน
กินยอดมันไปซะก่อน โอ้ย เป็นอีหยังหั่น มันจั่งค่อยมาแบบนี้เนาะ บัดนี้พี่น้อง อดใจได้บ่เนาะพี่น้อง
บักนาว บักนาวก็ แต่ว่าใส่นี่ 10 หน่วยพุ้นล่ะมั้ง ถุงหนึ่งพุ้นล่ะ บักขามเปียกอีก
มันมาจั่งใด มันคือมาปากเป็นเนาะแท้ฮะ
ใส่ฮอดบักขามเปียก ใส่ฮอดบักนาว ไผตำเอื้อย ไผตำ ไผตำ
กูนี่แหละตำ เป็นหยัง เป็นหยัง กินบ่ได้ซั่นบ่ มันคือเรื่องมาก
เอื้อยก็ได้ เว้าซื่อๆดอก แซ่บอยู่
ลำลีลำไล่เฮ็ดให้กินแล้วก็มานั่งจ่มซออยู่ได้ อันนั้นไผตำ มีใส่อันนั้นใส่อันนี้ก็มาสอ ยังมาสอว่าผู้ใดตำ เฮ็ดให้กินแล้วยังมาเรื่องมาก มา มา มากิน เซา อย่าเรื่องมาก มา ให้อภัยแล้ว